ต้องสวดมนต์กี่จบถึงอธิษฐานขอหลวงปู่ได้คะ
ให้รู้ว่าสวดตลอดชีวิตอ่ะ
ครับ
มันบอกไม่ได้นะสวดจนขอได้อ่ะ
สวดจนขอได้
สวดจนขอได้อ่ะ
ครับ การน้อมฝากกระแส คืออะไรครับ
เอาเมื่อกี้นี่ไง
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานน้อมฝากกระแสไว้กับพระเจ้าองค์ปฐม
ครับ
ไปกับรูปลักษณ์ที่หลวงปู่ท่านสร้าง ที่เราทั้งหลายที่หลวงตาท่านสร้าง ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเป็นเป็นคลื่นเดียวกันกับ ที่หนูอธิษฐานไว้ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ด้วยความศรัทธาไง
อืม
เวลาใครสวดมนต์หรืออะไรก็มาที่เราอยู่แล้ว
ครับ
เป็นกระแสเดียวเป็นคลื่นเดียวกันมันมีประโยชน์ในอนาคตนะ
ครับ
เวลาเราพัฒนา ในการสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย ในการอธิษฐานไปเรื่อยๆเนี่ย อธิษฐานมันนี่ตัวมันมันจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆเลเวลมันจะไปเรื่อยๆมันสามารถเอานำ
ครับ
คนที่สวดพร้อมกันทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ผ่านมาที่เรา มันเป็นคลื่นเดียวกันเหมือน เหมือนโทรศัพท์เหมือนพวกนี้แหละ
อืม
เอามาที่เราได้ แล้วก็เอาไปตามจุดจุดหมายเราเราได้
ครับ คือ อะไรหรือว่าสิ่งใดหรือว่าวัตถุอะไรที่เราสามารถน้อมฝากกระแสได้บ้างครับ
ผู้ที่มีรูปและนาม
ทุกอย่างที่มีรูปและนาม
ถูก มนุษย์สัตว์
อืม
วิญญาณจะฝากได้ก็ผ่านเรา
ต้องผ่านเรา
ใช่ผ่านรูปนามของเรา
ครับ
คืออยากให้พิสูจน์อะวิญญาณในพวกเทพพรหมเนี่ยเขามาฝากไว้กับรูปลักษณ์ได้ยังไงผ่านแล้วก่อนอันดับแรก
ที่บอกวิญญาณให้มาโมทนาบุญกับ
พอ พอพอไปถึงมีรูป
ครับ
ก็มีนามเขาแล้วอยู่ในนั้นแต่ใหม่ๆต้องผ่านเราไง
อืม ครับ อ๋อ
รูปเกิดนามเกิด
ครับ
เข้าใจไหม
อย่างสมมุติว่าเรามาวันนี้เรามาเรามา วัดป่าเรามาอธิษฐานฝากกระแสไว้กับหลวงปู่พระจักรพรรดิ พอเรามาอธิษฐานไว้แล้วเนี่ยครับผลที่มันจะเกิดย้อนกลับไปถึงเรามันจะคืออะไรครับ
<laughs> ทำอะไรอ่ะสร้างบารมีอะไรอ่ะ
ครับ
จะเกิดไม่เกิด มันเป็นกำลังตรงนั้น
อืม ครับ
ถ้าเอาปัจจุบันเป็นหลักนะ จะเกิดหรือไม่เกิดหรือจะเอามาเป็น มา มาเป็นประโยชน์ในธุรกิจในงานเรื่องในการเจ็บป่วยก็ได้
ครับ
เพราะมันมีคลื่นอยู่แล้ว แต่ แต่อย่าไปทางโลกบ่อยนะ ยิ่งคนป่วยเนี่ย
ขึ้นต่ำ
จ่ออยู่ใน ในหลวงปู่ในจักรพรรดิหรือในบทสวด เพราะจิตจิตเราควบคุมมันอยู่ธาตุทั้งสี่เนี่ย
ครับ
เวลาเราสวด มันก็ไปทางธาตุใช่ไหม แล้วพลังงานที่มาที่จิตเราไปที่ธาตุพลังงานอะไร พลังงานจักรพรรดิพลังงานหลวงปู่แล้วพลังงานพวกที่สวดพร้อมกันทั่วโลก มันมามาที่เราก็ไปที่ธาตุเรา
ครับ
ถึงป่วยก็ไม่กลัว
อืม
เดี๋ยวมันก็หายค่อยๆหาย
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติเรามาอธิษฐานไว้แล้วฝากกระแสไว้กับองค์พระแล้วมีคนมากราบพระมีคนมานั่งสวดมนต์ที่นี่
มันก็ไปที่เราด้วย
ก็ย้อนกลับไปที่เราอีก
ถูก ตอนนั้นเราทำอะไรอ่ะอารมณ์เสียมันก็ไม่เข้าอ่ะ
อ๋อคลื่นที่มันกำลังจะเข้ามามันเข้าไม่ได้
ถูก ถูก
อ๋อ
คือเครื่องไม่เปิดอ่ะ
ปิดกั้นโดยอารมณ์เรา
เครื่องไม่เปิดอ่ะแล้วบุญน้ำไหลจะเข้าเราไหม
ไหลไม่เข้า
ไม่
ครับ
หลังอย่างอื่นเข้า
<laughs>
บุญไม่เข้าอย่างอื่นเข้า
ครับ
คืออยากให้รู้จุดนี้แหละ
อืม
ว่ามนุษย์มีรูปมีนามใช่ไหมสิ่งที่เราทำมาในโลก จะว่าดีหรือไม่ดีก็ตาม <laughs> มันมาตลอด ถ้าอารมณ์ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีเข้าไหม เข้า ถ้าเราอารมณ์ดีแล้วอยู่กับพุทธมนต์น่ะอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยบุญในอดีตที่เราทำมันก็มา
ครับ
สายใยจักรพรรดิก็เพิ่ม สายใยหลวงปู่ก็เพิ่ม สายใยกับเทวดาเทพพรหมหรือมุตทั้งหลายที่สวดพร้อมกันเนี่ยมันก็เป็นสายใยเดียวกัน
โอ้
คิดไกลๆสมัยคิดไกลๆไม่ใช่คิด
ครับ
ทนไงทนชาติเนี้ย
ครับ
ชาติชาติปัจจุบันเนี่ยดีที่สุดเราจะบอก เพราะมนุษย์ร้อยปี พุทธเจ้าองค์ปัจจุบันปัญญาธิกะ คือเป็นพุทธเจ้าที่มีคุณมาก สามารถจะดึงคนเป็น นอพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิได้เพราะมันมีทั้งสุขและทุกข์ มันมีหลากหลายไง มนุษย์เนี่ย มีเร็วสุดๆกับดีสุดๆในยุคนี้ สมัยท่านตรัสรู้ก็ยังมีการรบกันเลยยังฆ่ากันเลย
ครับ
สมัยนี้ท่าน ศาสนาท่านอยู่มนุษย์ก็ยังฆ่ากันเลย
ครับ
มันมีทั้งดีหรือไม่ดีไหมใช่ไหมสามารถจะสร้างบารมีได้ดีมากเลย ท่านบอกให้รีบทำซะท่านบอกอายุมันสั้น ยุคนี้ เนี่ยเราดูด้วย พิจารณาตัวเองว่าเนี่ยครูจะอยู่สักกี่วันเนี่ยเอา แล้วตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เอาไปได้แต่ความรู้สึกนะกอกลับด้วย กอกลับอารมณ์ไหนอ่ะ
อืม
คือถ้าลองตายดูเนี่ยก็จะรู้อยู่นะ แต่ที่ลองไม่ได้
ครับ
ตายแล้วตายแล้วก็ตายเลยนะ <laughs> จะไปสู้
ครับ
คือว่าการมีแม่แต่เกิดเนี่ยท่านบอกเองไม่ต้องกลัวหรอก เองตายแล้วเองเกิดแน่นอนถ้าเองไม่กลัวทำไมท่านบอก
ครับ
มนุษย์ไม่มีอะไรมาก มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคก็จบแล้วไง เออ เนี่ยมาอยู่นี่ก็ได้เนี่ยหลวงพี่ท่านเลี้ยงตลอดชีวิต กินมื้อเดียวก็พอแล้วไม่ทำอะไร ปรับธาตุแน่ ปรับธาตุ ที่มัน ไม่ดีในอดีตที่เราบันทึกไว้ปรับปรับปรับมัน
ครับ
ปรับขึ้นไม่ดี อายุยืนไหม
อายุยืน
แก่ช้าไหม
แก่ช้า
โรคน้อยไหม
ครับ
โอ้โห จะไปตื่นเต้นเลยมนุษย์ทุกวันเนี่ย มันจะยากดีมีจนใหญ่ขนาดไหนก็รวยขนาดไหน ไม่สั่งอะไรกับเราหรอกคือตาย ตายแล้วมันไปไหนเนี่ย รู้เลยมันตายแล้วไปไหน
ครับ
สิ่งที่มันทำมาในโลกเนี่ยเรามองเห็นปั๊บเรารู้เลยน่าเสียดายเนาะ น่าเสียดายมัน <laughs> มันน่าจะเป็นคนดีมากกว่านี้ น่าจะเข้าใจพุทธศาสนามากกว่านี้ ในยุคนี้ ไม่ว่า ใครเป็นใหญ่นะไม่ได้เคยพูดถึงพุทธศาสนาเลย ไม่ได้เคยจะทำให้มันดีขึ้นเลย
อืม คือไม่ให้ความสำคัญนะ
ไม่ให้ความสำคัญเลย ให้ความสำคัญอะไรก็ไม่รู้
อ่าเศรษฐกิจการเงิน
ซึ่ง ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ตายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย โคตรคิดสั้นเลย
อืม
ท่านว่าโคตรคิดสั้นเพราะนั้นเองอย่าคิดสั้น
ครับ อ๋อ
<laughs> เองอยากใหญ่ เองก็ฝึกเอา ใหญ่ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ใหญ่ชาตินี้กู ชาติหน้ากูก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วไม่ใช่
ครับ คือถ้าประเทศที่มีคนส่วนมากฝึกกรรมฐานหรือสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยประเทศนั้นก็จะมีค่อนข้างที่จะมีสังคมที่มันสงบสุขสังคมที่มันเอื้อเฟื้อ
ถูก ไม่รู้ว่าบ้านไหนอ่ะ
ครับ
ลูกหลานสวดมนต์อ่ะบ้านนั้นไม่มีทะเลาะกันหรอก
อ๋อว่านอนสอนง่ายร่มเย็น
โอ้ยมันจะไปทะเลาะกันทำไมต่างคนก็ต่างสวดมนต์
ครับ แล้วทุกวันนี้ที่บ้านมันร้อนเป็นไฟ
<laughs> โอกาสทะเลาะกันหรอก
อืม อ่า หลายคนกังวลเรื่อง สงครามนะครับหลวงตา
เพราะว่าเกิดล้านเปอร์เซ็นต์
เกิดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ้าว มันหยุด มันหยุดผิดอาวุธไหม
ยังไม่หยุดนะ
ไม่หยุดไม่หยุดมันก็ฆ่ากันอยู่ดีแหละ ไม่ว่ารอบๆบ้านอย่างเงี้ย <laughs> โรคระบาด
ครับ
มันก็จะเกิด ภัยธรรมชาติ มันก็จะเกิดเห็นไหมภัยธรรมชาติทุกวันเนี้ยมันร้อนน่ะ
มันแปรปรวนไปหมดนะครับ
มีฝุ่นมาจากไหน
ครับ
เออ
อืม
เพราะนั้น หลวงตาเชื่อพระหลวงปู่เนี่ย พระที่เราทำรูปลักษณ์หลวงปู่เนี่ย กรรมดีๆอ่ะ แล้วท่านจะมีความรู้สึกว่า ตรงไหนมัน ไม่น่าไปก็จะไม่ไป
ครับ
ตรงไหนน่ากินมัน ไม่น่ากินก็จะไม่กิน
ครับ ทุกวันนี้ไปไหนต้องห้อยพระเพราะว่าอุ่นใจ วันไหนลืมนี่ต้องกลับมาเอา
เอาพระ เอาหลวงปู่เป็นที่ปรึกษา
ครับ
เอาหลวงปู่เป็นที่ปรึกษาในชีวิตเรา
ที่ปรึกษา
ตามที่ท่านสอนนะพุทธังชีวิตตังนะ ถวายชีวิตบูชาด้วยชีวิตอะไรเวลาเรากราบพระ ธรรมังชีวิตสังสังฆังชีวิตสังใช่ไหมเออ แสดงว่าสายใยจิตกับเรากับท่านเป็นสายใยเดียวกัน
ครับ ทุกครั้งที่มามาเจอหลวงตามาฟังธรรมหลวงตาได้มาอยู่ในบรรยากาศนะครับ
ฟังก็หูปึงนะเวลากลับบ้านก็ไม่ทำ
ครับเขาบอกว่าโอ้พอมานะครับมันฮึกเหิมนะครับจิตใจมันอยากโอ้โหอยากจะเป็นคนดีอยากจะสร้างบุญนะครับแต่ความฮึกเหิมนี่มันอยู่ไม่นานนะครับ
ถ้าว่าเรียน
ครับ
ไม่ว่าเรียนทางโลกหรือธรรมนะ มันต้องมีความอดทนนะทุก มันต้องขยันนะ ถ้าเรียนทางโลก ไม่ขยันก็สอบไม่ได้อยู่ดีอะ
ครับ
เรียนธรรมะ ไม่ขยันมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะแล้วจะเอาอะไรอะโลกก็ไม่เอาธรรมก็ไม่เอา
อืม ครับ
ไปตามกรรมกันแล้วกัน กำหนดตัวเองไม่ได้ กำหนดกำหนดตัวเองให้สวยก็ไม่ได้ ให้หล่อก็ไม่ได้เพราะไปตามกรรมนะ
ครับ อ่า เขาบอกว่ามันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งตั้งแต่เขามาสวดบทจักรพรรดินะครับหลวงตา เขาบอกทำไมได้ยินเสียงจิ้งจกบ่อยมากทั้งๆที่เมื่อก่อนนะครับมันก็ไม่ได้มีเสียงจิ้งจกนะเราแต่พอมาสวดมนต์นะครับ คือมันร้องร้องทุกครั้งที่สวดหรือพอจะสวดก็ร้องอะไรเงี้ยครับ
ดีฮะ สาธุขอบคุณคุณจิ้งจกด้วย งวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าต้องถูกนะ ถ้างั้นอย่ามาร้อง
อ๋อ
ร้องแล้วไม่ให้โชคนะ
หรือจิ้งจกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
อ้าวจิ้งจกคือการทักนะ
การทักท้วง
ใช่คนโบราณเนี่ยถ้าลงบ้านถ้าจิ้งจกทักเขาไม่ไปนะเว้ย
อ๋อ ครับ
แต่สมัยเนี้ยจิ้งจกไม่สำคัญ <laughs> ก็กูจะไปอะประมาณนั้นแหละ
ครับ
คือในศาสตร์หลวงพ่ออยากให้เรียนนะพูดถึง มันมีประโยชน์มากโดยเฉพาะแม่ชีหรือพระทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันสวดมนต์ไม่ไปไหนเลยนะ
ครับ
ในอนาคตคุมคนเนี่ยสามารถจะรู้หมดละคนนะ
คุมคน
ใช่
มองคนออกอ่านคนขาด
เขาเห็นหรือไม่เห็นก็รู้
รู้ความรู้สึก
เอออัดผ้าข้างหน้าเขายังได้เลย
ครับ อืมเปลี่ยนคลื่นให้เขาได้ด้วย
มองเขาให้เขาขนลุกยังได้เลย
โอ้โห
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
เขาฝึกไงฝึกนะฝึกจิตอ่ะฝึกจิตอยู่กับคลื่นของ มากที่สุดในโลกนะ สามโลกธาตุเนี่ยคือจักรพรรดิเนี่ย เนี่ย กับหลวงปู่เนี่ย มันอยู่ที่เราอ่ะ
ครับ
ฝึกเป็นผู้นำพูดถึงเนี่ยเป็นผู้นำได้นะนักบวชเนี่ย แต่ต้องสวดมนต์นะ แต่จริงๆต้องทุบโทรศัพท์ทิ้งนะ ใช้เวลาห้าปีสิบปีนี่ก็ เป็นผู้มีประโยชน์แล้วล่ะ ไอ้รวยนะเรื่องเล็กหรอก
ครับ
จริงจริงจริงเลย <laughs> ถ้าไม่เชื่อกันแล้วไป อยู่ อยู่ไปวันๆกันแล้วกัน เอาเวลาแก่มาก็ลำบากนะ
แก่มาลำบาก
อาศัยใครไม่ได้นะ
ครับ
ใครมองก็หยีอ่ะ
อ๋อ
จะไปอยู่กับใครอ่ะ
ครับ
เออ เขามองเรารู้สึกดีโอเคแล้ว
คือถ้าเราฝึกไปคนมองเรารู้สึกดีคนเห็นเราแล้วมีความสุขแสดงว่าคลื่นเราเริ่มใช้ได้แล้ว
ใช่ อย่างตู้เนี่ย บอกชัดๆเลยนักบวชทั้งหมดเนี่ย ถ้าอยู่กับพุทธมนต์อยู่กับหลวงปู่อยู่กับสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญโดยโดยเฉพาะตัวแผ่เมตตาเนี่ย
แผ่เมตตา
ทำบ่อยๆทำจนชินเนี่ย
ครับ
และอธิษฐานเลยใครเห็นข้าพเจ้าขอให้โชคดี
อืมครับ
ใครจะมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หายจากทุกข์ลืมทุกข์
ครับ
ใครจะมาเห็นพระเจ้ามีผัวก็ลืมผัวอะไรประมาณนี้
โอ้โห ครับ
มันเห็นมันก็ ความทุกข์กับ
ครับ
เขาเปลี่ยนไปเลยนะ
อืม
เพราะว่าคลื่น คลื่นที่เราอ่ะเขามองเนี่ยตาเป็นหน้าต่างของดวงใจใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอมองปั๊บคลื่นที่ไม่ดีเขาก็ปั๊บเลยพอคลื่นที่ดีพุ่งเข้าไป คลื่นจักรพรรดิคลื่นไตรสรณาคมคลื่นพรหมวิหารคลื่นหลวงปู่ที่อยู่กับเราเนี่ยเราสวดทุกวันเนี่ยมันชินไหมล่ะ
ครับ เพราะเหมือนที่หลายๆคนมาเจอหลวงตาแล้วมีความสุขมาเจอหลวงตาแล้วรู้สึกปิติ
มากกว่านั้นนะตุ
มากกว่านั้นอีกนะครับ
แต่หลวงตาไม่ได้สอนกันเอง
โอ้โห
สวดมนต์ยังสวดไม่ได้เลยไปสอนอย่างอื่นได้ยังไงเล่า จริงไหมล่ะ
ครับอ๋อ
<laughs> ถ้าอยากให้สอนก็สวดกันแล้วกัน
ครับหลวงตามี
แล้วท่านก็จะเป็น เป็นหนึ่ง
มีเคล็ดวิชาลับที่ซ่อนอยู่อีกนะครับ
มีลับเยอะเลย
ลับเยอะเลยนะครับ
มีทั้งลับลับล่อล่อ มีลับลับก็มี <laughs> ยังไม่ได้ออกมาแค่นั้นเอง
โอ้ โอ้
ไม่สวดเลยโอ้ยลำบาก
เอาพื้นฐานเริ่มจากสวดมนต์ก่อนนะครับแล้วค่อยต่อวิชาอื่นนะครับ
ตอนนี้เริ่ม
ครับ
เริ่มให้คนสวด เริ่มให้คน ทำจริงๆจังๆหลายคนแล้ว
อืม
แล้วก็ทดสอบหลายคนแล้ว
ครับ
รู้สึกดีขึ้นหลายคน
โอ
รู้สึกรวยขึ้นหลายคนด้วย
้ โอ้โห คือพัฒนาขึ้น
ถูกทุกงวดได้บางคน
โอ้โหครับ
แต่ไม่มาก ทีละหมื่นสองหมื่นห้าพัน ก็เลี้ยงชีพไงทุก
ครับ
เออจะเอาเป็นล้านเนี่ยกูไม่อยู่แล้วกูสึกไปดีกว่า <laughs> ก็เอาแค่นี้พอเออแค่เลี้ยงชีวิตไว้เป็น <laughs> สะสมไว้หน่อยเอาไว้เลี้ยงตอนแก่ เอานี่เรื่องจริงนะเนี่ย แต่งั้น ท่านบวชมาเนี่ย ถ้าท่านไม่ทำอ่ะ เสียใจมากนะไม่มีใครทำให้ท่านได้หรอก ใครจะบวชรีบไปบวชตอนนั้นเนี่ยอยู่ในเนี่ย ไหนๆก็จะแก่อยู่แล้วล่ะไม่มีใครหนุ่มขึ้นหรอก <laughs> บวชใจก็แล้วกัน
อืมครับ
บวชใจบวชใจบวชเป็นพระ
บวชใจนี่บวชยังไงครับมีขั้นตอน
บวชจักรพรรดิไง
บวชจักรพรรดิ
ใช่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบวชจักรพรรดิแล้ว
ครับ
ใช่
วิธีการขั้นตอนในการบวชนะครับ
ไม่ยากอะไร เวลาทำอะไรก็ตาม นึกอย่างเดียวเราทรงเครื่อง
ครับ
ทรงเครื่องจักรพรรดิเอาเท่ๆหน่อยนะเอารูปลักษณ์ที่เราเห็นจักรพรรดิทั่วไปอ่ะรูปไหนที่เราชอบกำหนดเป็นรูปนั้น กำหนดบ่อยๆทุก
อืม ครับ
อืม ไปไหนมาไหนเนี่ยนะ มันมีคนเสือกอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย เป็นจักรพรรดิเนี่ยฮะ
อ๋อ
เสือกไหม
อ๋อเขาเรียกคนส่องอ๋อส่องครับ
ยุเยอะเลย สมัยที่หลวงตาฝึกกับหลวงพ่อใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
ส่อง
อยากทดลองว่าหลวงพ่อเราไปกับเราจริงหรือเปล่าเราไปโน่นเราไปนี่เราก็ไป ไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
บางทีอยากพิสูจน์ พอเขาเห็นเขาก็รู้หรอกเฮ้ย
อ๋อ
เรามีพระอยู่
ครับ
อยู่กับเราเนี่ยรักษาเราอยู่อยู่กับเราเลยนะ
โอ้
แสดงว่าหลวงพ่ออยู่กับเราแล้ว นี่ถ้าเราคิดถึงจักรพรรดิเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไปไหน
ครับ
เดี๋ยวคนมันพูดเอง
อืม
<laughs> สวดมนต์อยู่ดีๆเอาเห็นเราเป็นทรงเครื่อง
อ่าครับ เอาแล้วอย่างที่คนเขาเห็นหลวงตาเป็นหนุ่มครับหลวงตากำหนดอะไรครับ
ทำไมอ่ะ ก็ที่ฐานในตุใครเห็นข้าพเจ้าไม่แก่โดยเด็ดขาด
อ๋อ โอ้โห
นมตลอดสิบหก โลกมนุษย์ โลก สวรรค์และโลกพรหม มีใครแก่ไหมตุ มีในโลกมนุษย์เท่าเท่านั้นละแก่ แก่แต่ธาตุนะจ๊ะ ลองถามคนแก่เนี่ย ใจมันแก่ไหม
ใจไม่แก่เลยครับ
ไม่มีใครแก่หรอกเชื่อเหอะ
แต่ขามันไม่ไปนะครับ
มันแก่แต่ธาตุ
ครับ
เวลาไปไหนมันควบคุมธาตุไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเพราะธาตุมัน ใช้มานานแต่จิตเขาอะไม่ใช่ เวลาเขาตายเป็นเทวดาเขาก็สิบหกอะ
เทวดาไม่มีแก่เลยนะ
ไม่มีเทวดาแก่มีที่ไหนจุ
อื
ไม่มี
ม
สิบหก
ครับ
พอหมดบุญก็เกิดนั่นแหละ เกิด โลกมนุษย์
ครับ
มามาเกิดเป็นเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็แก่
ครับ
แต่จิตไม่แก่
มีคนสงสัยว่าอย่างคนที่เขามีคนรู้จักเขาก็สวดมนต์ภาวนานะครับเขาก็ปฏิบัติธรรมแต่ทำไมเขายังถึงคิดสั้นฆ่าตัวตายอยู่ครับ
อ้าว เขาบันทึก ไว้บ่อย
ครับ
เขาถึงออกไม่ได้
ออกจากสิ่งที่เขาบันทึกไว้ไม่ได้
บันทึกไว้หลายภพชาติเนี่ย
มันมีเชื้ออยู่
เขาเขาฆ่าหลายภพชาติ
อืมครับ แล้วบุญกุศลที่เขาทำในชาติปัจจุบันเนี่ยหลวงตามันถึงไม่
ชาติปัจจุบันถ้าเขาลึกนึกได้เนี่ยเขาก็จะไม่ฆ่า
เหมือนมันไม่พอ
มันอยู่ในอยู่ในกรรมฐานอยู่ในพระ
เชื้อเก่ามันเลยยังมีอยู่ ครับ
จิตอยู่กับพระ ลูกศิษย์หลวงพ่อมีสองสามคนนะ เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะ เขาสามารถจะไปดูเขาเองได้ ว่าเขา เขาฆ่าตัวตายโดยวิธีไหนประมาณนั้น หลวงพ่อท่านให้พิสูจน์
ครับ
แล้วเองจะไม่ต้องฆ่าใจปัจจุบันไม่ต้องฆ่า
อืม
ชีวิตมีค่านะท่านบอกลมหายใจครั้งหนึ่งยังมีค่าเลย
ครับ เวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับหลวงตา หลวงตาบอกว่าให้เราแผ่ให้คนที่เห็น แต่ความรู้สึกที่เราเห็นแต่ละคนนะครับมันแผ่ทำไมความรู้สึกมันถึงไม่เหมือนกันทำไมเราถึงแผ่ให้คนนี้มันเป็นความรู้สึกนึงทำไมเห็นคนนี้มันถึงเป็นความรู้สึกนึงเงี้ย
ถูก
ครับ
ความคิดของมนุษย์เหมือนกันไหม
ความคิดอารมณ์แตกต่างกัน
ถูก
อืม
อารมณ์ในอารมณ์นั้นนะ
ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยหลากหลายอารมณ์ บางวันก็เป็นโพธิสัตว์บางวันก็เป็น ไม่เกิดเป็นพระอรหันต์บางวันก็เป็นเทวดาเป็นพรหมบางวันก็เป็นเปรตอสุรกาย
ครับ
บางทีทุกบางทียี่สิบสี่ชั่วโมงเปลี่ยนไปหลายคลื่นมากเลย <laughs> ควบคุมคลื่นไม่ได้
ครับ
ถ้าอยากควบคุมคลื่นของอารมณ์ได้คือการสวดมนต์ สายใยของพุทธมนต์ ทุกครั้งที่เราสวดมันมีสายใยนะ สายใยมากเท่าไหร่ยิ่งดี เราสามารถจะคิดแล้วนะสายใยตรงนั้นน่ะ จะมาที่เรา
ครับ
สายใยหลวงปู่ สายใยจักรพรรดิ สายใยพรหมวิหาร หลวงปู่ไม่มีอะไรไม่มี จักรพรรดิไม่มีอะไรไม่มี แล้วเราอยู่กับสายใยหัวท่าน มากขึ้นเนี่ย เราคิดอะไรไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ครับ
นี่พูดตามความเป็นจริงนะ
อืม
แต่เราขี้เกียจเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่เราเล่น อะไรทางโลกเพลินๆไปอ่ะ <laughs> มีประโยชน์ไหมตุ ไม่มีประโยชน์ในการดำรงชีวิตเลย
ครับ
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีโทษด้วย
ครับ
เผลอๆเป็นอันตรายต่อชีวิตด้วย
คือพิจารณาง่ายๆก็คือแต่ละวันเรานำอะไรเข้ามา
ถูก
คือการนึกคิด
ถูก
ครับ
เพราะปัจจุบันมันดึงอดีต ใช่ไหมล่ะปัจจุบันนะถ้าเราเห็นมันจะดึงเลยเหมือนคนคุยกันน่ะคุยกันได้ใช่ไหมทั้ง ทั้งคืนโอ้โหอดีตแต่ละคนมาคุยเนี่ย
ครับ
ยาวเลยยิ่งกินเหล้าไปด้วยเนี่ย สามวันสามคืนยังไม่ยังไม่จบในอดีตอะ
ครับ อืมเพราะเหตุนี้ทำไมบางคนถึงชินกับการที่คิดลบคิด ทำไมบางคนถึงคิดชินกับการคิดบวกคิดดี
ก็มัน
อ๋อ
ก็มันความเคยชินที่เราทำทีนี้เราทำความเคยชินกับพุทธมนต์เนี่ย
ครับ
สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญออมวันไป เฮ้วันนี้เราเป็นยังไง ขึ้นไปทางไหน
ครับ
ก็ต้องระวังพรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้ ผมครบเดือนแล้วก็พิจารณาว่าที่เราฝึกเนี่ย มันมีประโยชน์กับตัวเองมากน้อยแค่ไหน มีประโยชน์กับ โลกวิญญาณมนุษย์และสัตว์อะไรมากน้อยแค่ไหนประมาณเนี้ย มันจะพิจารณาไปเรื่อยๆถ้างั้นมันก็ไปทางโลกอยู่ดี
ครับ
ยิ่งนักบวชอย่างเนี้ย เขาไม่ทำอะไรหรอก ยิ่งอยู่ทางเมืองหน้าเขาไม่กินนอนสวดมนต์นะ บางคนโอ้โหรู้ไปหมดเลย รู้เรื่องหมดเลยในวัด แต่ไม่รู้จักตัวเอง <laughs> ไม่รู้ตัวเอง <laughs> รู้ไปหมดเลย
ครับ
รู้ไปหมดนะว่า <laughs> น่าเสียดายนะพูดถึง
อ๋อ
ถ้ากินนอนสวดมนต์จริงๆเลยนะ ปีสองปีเนี่ยไม่เกินห้าปีเนี่ย ต้องพัฒนาตัวเองได้แล้ว ได้เนี่ยได้แน่ๆเลย
ครับ พัฒนาตัวเองนะครับสิ่งไหนที่เราสามารถมองออกเห็นง่ายๆว่าคนเนี้ยพัฒนาขึ้น
ถูกถูกมีประโยชน์กับวิญญาณมีประโยชน์กับมนุษย์ที่มองเห็นไหม ที่ใช้ความรู้สึกไหม
ครับ
เออ
อืม
สามารถจะ สามารถจะ คุยกับวิญญาณได้ไหม
ครับ
วิญญาณไปจากคนนะคุยได้คุยกับหลวงปู่ได้คุยกับวิญญาณได้ คุยกับตัวเองรู้เรื่องก่อนนะว่าแต่ลำดับแรกเนี่ย
ที่หลวงตา บางคนยังคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องนะฮะทะเลาะกับตัวเองนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
ทะเลาะกับความคิดตัวเองนะฮะ <laughs> วันนี้จะกินอะไรดีนะครับ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไม่ไปอะไรเนี่ยคุยเรื่องก่อนกับตัวเองนี่แหละ
อ๋อ ครับ บางทีก็งงหงิดตัวเอง
เอาว่าไงถามอะไร
หนูหนูตามมาจากยางงาม
โอ้เขาตามมาจากโน่น
<laughs> คือตอนที่อยู่ยางงามมาเจ้าค่ะหลวงตาหนูจะกลับแล้วจะลากลับบ้านแล้วหลวงตาแจ้งว่าให้ไปขอเงินหลวงปู่ตอนส่งน้ำอะค่ะให้ขอขอตังก่อนกลับหนูก็ไปขอพรว่าหลวงปู่หนูจะกลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะท่านก็บอกว่าเองไม่เอาตาทิพย์แล้วเหรอ หนูก็เลยเอ๊ะตาทิพย์อะไร ก็เลยมาเปิดดูอะค่ะว่าวันนี้เขาจะมีติดอุณาโลม
เนี่ยตาเป็นทิพย์
ค่ะหนูก็เลยอ้าวหนูไม่ได้กลับสระบุรีแล้วหนูก็เลยต้องตามมาเชียงใหม่นะเจ้าค่ะหลวงตา
อ้าวสาธุเลยอธิษฐานนะอยากตาทิพย์ก็ ตาทิพย์คือตาปัญญาที่มองเห็น เราก็ตาทิพย์กับตาปัญญาที่มองเห็นตามสภาพของความเป็นจริงนะ นั่นคือตาทิพย์
ทีนี้หนูมีปัญหาคาใจอะค่ะหลวงตาว่าวิญญาณตอนนี้หนูว่ามีสองประเภทนะคะมีวิญญาณที่เราแผ่ไปแล้วเขากลับมาช่วยเรา กับวิญญาณที่ หนูว่าเขามาหลอกเราอะค่ะอย่างเช่นหนูแผ่เนี่ยกลางคืนมาเขาก็มาบอกชื่อนะคะว่าเขาชื่ออะไรแล้วเขาก็มาบอกเลขแต่วันนี้ช้ำใจอะค่ะหลวงตา
นี่แหละผีหลอกชัด
มันหลอก <laughs> ทำยังไงดีคะเขาจะบาปไหมคะวิญญาณมาหลอกเราเนี่ย
ๆใช่ผีหลอกอะ
อ่า วิญญาณช่วยนะเราดีใจแต่วิญญาณหลอกให้เราทำยังไงดีคะหลวงตา
แต่อย่าไปซื้อมากเลย
ทีนี้พอตามเสร็จนะช้ำใจยิ่งกว่าเดินมาแล้วมาเจอรถเบนซ์ข้างหน้าเนี่ยอะไรแปดเก้าเนี่ยเนี่ย จอดตรงเนี้ยค่ะยังบอกว่าโหให้เราเห็นอีกว่าเราไม่ถูก <laughs> ทีนี้อีกเรื่องเจ้าค่ะหลวงตาวันก่อนหลวงตา แจ้งหนูอะค่ะว่าเราการที่เราจะตัดคลื่นไม่ดีอะค่ะก็คือการที่เราอโหสิกรรม ตัดจากที่ตัวเราแล้วก็จบที่เรา
ถูก
อ่าทีนี้หนูสงสัยอะค่ะว่าแค่ไหนอย่างไรถึงจะเหมาะเนื่องจากว่าถ้าเราอะ ไม่ใช้ปัญญาเราอาจจะถูกแบบไม่ปกป้องสิทธิตัวเองไหมอย่างเงี้ยค่ะกรณีบางอันที่เราจะต้อง ดำเนินการต่อเพื่อที่จะปกป้องตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเราจะจบที่เรายังไงดีคะ
คือ เรา อโหสิกรรม กับผู้ที่เคยทำร้ายเราด่าเราตีเราอะไรทำอันตรายเราอ่ะฆ่าเราทรมานเราในอดีตนู่นแหละ จนถึงอโหสิกรรมไง ทีนี้เราก็สวดไปเรื่อยๆ สวดไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เวลาใครมาพูดไม่ดีกับเราเนี่ย เรามีความรู้สึก ถ้ารู้สึกไม่ดีอ่ะยังไม่ใช่ ถ้าเรามีความรู้สึกสงสารเขา เพราะเขาพูดเนี่ย เขาพูดเนี่ยมันไม่ดี สงสารเขาเขาพูดไม่ดีคือเข้า ใช่ไหมล่ะคือความเมตตาเราจะเพิ่มขึ้น เราจะไม่มีความรู้สึกไม่ดีกับคนที่พูดไม่ดี เนี่ยเนี่ยมันได้ผลตรงเนี้ย มันค่อยๆมันค่อยๆค่อยๆไป
ก็คือหมายถึงว่าจบที่เราเนี่ยเราเย็น
ถูกเราจะเย็นขึ้นเพราะว่า
เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา
เราเนี่ยถ้ามันมีมัน มันอาจจะเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์หรือเป็นวิญญาณใช่ไหม <laughs> ถ้าเราเจอมนุษย์ที่เราไม่เคยเห็นแต่รู้สึกว่า มันกวนเรามากเลยเออมันจะกวนมันจะโน่นเนี่ยแต่เราเอ็นดูมันแสดงเราผ่านนะ
ทีนี้มนุษย์บางคนนะคะหลวงตาเขาเอาเปรียบคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องสั่งสอน
ถูก ถูก
อ่าทีนี้เราก็รู้สึกว่าบางอย่างสั่งสอนด้วยการแจ้งก็ไม่ได้บางทีต้องใช้กฎหมายอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแล้วเราจะตอนเนี้ยติดค้างอะไรก็ไม่ได้มีแล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ดำเนินการต่ออย่างนี้ถ้าจบที่เราก็คือเราก็ไม่ต่อเรื่องแล้วอย่างใช่ไหมคะ
คือปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจาก กรรมปัจจุบันนะ ลักษณะเนี่ย ไม่ใช่กรรมในอดีต เกิดจากปัจจุบันกรรมเพราะเกิดจากมนุษย์ที่ติด มนุษย์ที่โลภ เราจะเห็นทั่วไปนะใช่ไหมมนุษย์ที่ติดวัตถุ นะเอาเอาแล้วเอาเปรียบกัน ในยุคนี้ผมก็เข้าใจนะ เราจะทำยังไง จะจะไม่ให้เจอกับมนุษย์พวกนี้ มันไม่ยากอะไรหรอกเพียงแต่เราสวดมนต์ทุกครั้งเราแผ่บริเวณ ธุรกิจเราบ้านเราธุรกิจเกี่ยวกับเราเนี่ยสวดทุกครั้งให้เขาดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือเรา ประมาณนั้นแหละ มันต้องใช้เวลานะ